สวัสดีครับ พามาดูรถไถครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย M Series ครับ M6240SUH 62 แรงม้าครับ ตัวนี้ 4 สูบพร้อมเทอร์โบ ทีมงานของบุญรอดดั้มทีมครับ เมื่อกี้ลอง ใช้ผานพรวนครับ ไถ ระหว่างรอรถดั้ม เมื่อกี้รถไถกลับแล้วเหลือรถดั้ม สองเที่ยวสุดท้ายครับ ดูกันเนี่ย อีซูซุร็อกกี้ บุญรอดดั้มทีมครับนี่ทีมงานครับของเสียสาครับผม ใครสนใจ ถมที่ครับถมดิน นะอีกคันก็มาครับร็อกกี้ทั้งสองเลยครับอีซูซุครับผม นี่ มาดูครับเที่ยวสุดท้ายครับผม เมื่อกี้แบตหมดนะใช้มือถือถ่ายต่อ รถดำครับร็อกกี้ทั้งสองคันเลย บรรยากาศดี 5 โมงเย็นนะ กับที่แบบโล่งๆครับโอ้เสียดายถ่ายด้านหน้าด้านข้างไม่ได้ ดำดินแบบไกลๆกันเลย เดี๋ยวกลับพร้อมสองคันนี้เลยครับ น่าจะหมดแล้วเพราะว่ารถไถกลับเมื่อกี้เอง โอ้เสียงเบิ้ลนะ ออกทางไหนเนาะนี่ ลาไปพร้อมกับร็อกกี้ครับ เหลืออีก คันหนึ่ง มาแล้วครับสมอเงินครับฮีโน่ครับเมกานี่ คันสุดท้ายเลย ผมนึกว่าหมดไปแล้ว นี่คันสุดท้ายจริงๆครับ เดี๋ยวลาไปพร้อมกับคันนี้เลยนี่สวยๆครับผมแต่งสวยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่สนใจ ร่วมสนับสนุนนะครับก็สามารถ กดปุ่มที่สมัครสมาชิกครับหรือว่าปุ่มจอยได้เลยครับนะ เริ่มต้นที่35 บาทครับต่อเดือน โอเคนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ